ความสุขความเจริญเด้อ
เอาคือสั่นเสียง
บ่ได้ข่อยบ่ได้
หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บ่หอมก็หอมก็ได้
เอามือก่อน อุ้ยแม่ไม่กินสุดแห้งแต่
เลอะเลยเช็ดออกไหมนะ
เดี๋ยวอัน
เอาไปขอพรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคค่ะ
อ่า
มื้อนี้วันเกิด
โอเค
จ้า ขอพรแน่จ้ายาย
การเรื่องเรื่อง
ไปยังนั้นเนี่ย
พรไหมคะ
ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเหตุการณ์เหตุงานให้ค้าขายยังก็ มีชื่อเสียงดังไปเรื่อยๆตลอด ไปเรื่อยๆนะมีโรงโรงแรมมีคนเขามาอยู่หลายมีคนนิยมชมพร ก็บ่มีคนมามีคนก็มีคนเงินมีต่อไม่แข็งแรง รอไป ตอนนี้ สาธุ
ผู้ซอยว่ามันออกมาติไอ้ หมู่แม่ญาติหมู่หมู่
โอ้ผมขึ้นแบบ ยังเสีย
เขาจับแล้ว โทรไปด่าเขาเขามาแต่ก่อน